นู่นนู่นช่วยเอลสูเพื่อน ขอบคุณนะ ไม่หรอกจริงๆก็เดินคู่กับคู่คู่กลางอะนะ โอเค อ๋อ โอ้ผมผมผมซื้อของโรมไปดิ ตูเลนมีเพนโดดเข้ามา เอาไปหนึ่งตัวก่อนนะครับผม ให้เขาโดดมา เฮ้ยสวยแล้ว เฮ้ยปาดไม่โดนโอ้ผมปาดไปไหนอ่ะโอ้ยจบแล้วมือ มือเน่าจัดเลย